เมสันเมาท์กองกลางป้ายแดงแพงระยับจะลงตำแหน่งไหนคาดการไลน์อัพ 11 ตัวจริงปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมดังแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ภายใต้การนำทีมเอริกเทนฮากผู้จัดการทีมชาวเนเธอร์แลนด์ในฤดูกาล 2022-23 โดยที่มีสีแข้งดังได้รับผลกระทบจากการมาของเขา ทั้งนี้เมสันเมาท์ย้ายจากสิงโตน้ำเงินครามเชลซีไปร่วมทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ด้วยค่าตัว 55 ล้านปอนด์หรือประมาณ 2,476 ล้านบาท พร้อมออปชั่น 5 ล้านปอนด์หรือประมาณ 225 ล้านบาท และเพิ่งมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการเมื่อช่วงเย็นวันที่ผ่านมาตามเวลาประเทศไทย ทั้งนี้จากการมาของเมสันเมาท์น่าจะเสียบแทนในตำแหน่งโดยตรงของคริสเตียนอีริกเซนกองกลางชาวเดนมาร์กที่ยืนระยะไม่ได้เมื่อผ่านครึ่งฤดูกาลหลังที่ผ่านมา นอกจากนี้ด้วยความสารพัดประโยชน์ของเมสันเมาท์ทำให้อีก 3 แข้งอย่างเฟร็ด สกอตแม็กโทมิเน่รวมถึงดอนนีฟานเดอร์เบกเอง ที่ก็จะน่าจะถูกลดทอนโอกาสลงสนามไปอีก นั่นทำให้ทั้งหมดนี้มีข่าวลือว่าจะถูกปล่อยตัวออกจากทีมส่วนตำแหน่งอื่นๆ อย่างผู้รักษาประตูดาบิด เดเคอาร์ที่หมดสัญญาไปแล้ว และจะมีการเจรจากันอีกครั้ง หลังนักเตะติดภารกิจกลับไปแต่งงานท่ามกลางกระแสข่าวเชื่อมโยงกับอองเดนโอนานา นายทวารจากงูใหญ่อินเตอร์มิลาน แต่ด้วยแนวโน้มที่น่าจะเกิดขึ้นง่ายสุดคือ การขยายสัญญาของดาบิด เดเคอาร์เนื่องจากอองเดนโอนานา นายทวารเป้าหมายหลักถูกเรียกค่าตัวแพงระยับ ส่วนแผงหลังอารอนวานบิสซาก้ากลับมาทำผลงานได้ดีอีกครั้ง คู่เซนเตอร์ฮาฟเป็นราฟาเอลวาราน จับคู่กับลิซานโดรมาติเนสแบ็กซ้ายลูโคชอขยับมาแดนกลางคาเซมิโร่คอยยืนพื้นปัดกวาดเช็ดถูอยู่หน้าแผงหลัง โดยมีบรูโน่เฟอร์นันเดสสร้างสรรค์เกม ส่วนเมสันเมาจะมาช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในแดนกลางให้ดียิ่งขึ้นด้านตัวรุกทางฝั่งขวาแอนโทนีฝั่งซ้ายจาดอนซานโชและหน้าเป้ามาคัตแรดโฟร์ด